แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน้า 13 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกท้าทาย การแข่งขันโยนลูกแก้ว ข้อ 1 เติมตัวเลขแสดงจำนวนที่ลูกแก้วตกลงไปในแต่ละช่องของแต่ละสี แล้วรวมคะแนน มีภาพนะคะ เป็นของสีแดง สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีแดงได้คะแนนนะคะ 3 คะแนน โยนลงไปในช่องหมายเลข 3 ก็คือได้ 3 คะแนนก็ต้องเขียน 3 นะคะ 3 บวกด้วย 1 บวกด้วย 1 ค่ะ แล้วก็บวกด้วย 1 ต่อไปก็บวกด้วย 2 แล้วก็บวกด้วยหมายเลข 2 มี 2 ลูกก็ต้องเขียน 2 2 ครั้งนะคะ หมายเลข 2 แล้วก็บวกด้วย 2 นะคะ ทำการบวกเลข 3 บวก 1 เป็น 4 4 บวก 1 เป็น 5 5 บวก 2 เป็น 7 7 บวก 2 เป็น 9 9 บวก 2 เท่ากับ 11 สีแดงได้คะแนน 11 คะแนน สีฟ้านะคะ ดูสีฟ้า สีฟ้าได้ 3 บวก 1 บวก มี 1 2 ลูกนะคะ ก็ต้องบวก 1 อีกครั้งหนึ่ง บวก 1 บวก 2 บวก 2 นะคะ ทำการบวกเลข 3 บวก 1 เป็น 4 4 บวก 1 เป็น 5 5 บวก 1 เป็น 6 6 บวก 2 เป็น 8 8 บวก 2 เท่ากับ 10 สีฟ้าได้คะแนน 10 คะแนน สีเขียวนะคะได้คะแนน 3 บวก 3 บวก 1 บวก 1 บวก 1 บวก 2 บวก 2 ทำการบวกนะคะ3บวก3เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก2เป็น11 11บวก2เท่ากับ13สีเขียวได้คะแนน13คะแนน สีเหลืองล่ะคะได้กี่คะแนนบ้าง3บวก3บวก1บวก มี1 2ลูกนะคะต้องบวกอีก1ค่ะบวก1บวก1บวก1บวก2บวก2ทำการบวกเลขนะคะ3บวก3เป็น6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น10 10บวก2เป็น12 12บวก2เท่ากับ14ข้อ2เติมคำตอบ ถ้าคะแนนมากที่สุดเป็นอันดับที่1นะคะ ถ้าคะแนนมากที่สุดเป็นอันดับที่1ก็จะเป็น สีอะไรคะ สีที่ได้อันดับที่1ก็จะเป็นสีเหลือง นะคะ สีเหลืองแล้วก็สีเขียวสีแดงสีฟ้า นะคะ สีเหลืองก็จะเป็นอันดับที่1สีเขียวอันดับที่2สีแดงอันดับที่3สีฟ้าอันดับที่4สีแดงนะคะก็อันดับที่3สีฟ้าอันดับที่4สีเขียวก่อนนะคะสีเขียวอันดับที่2สีฟ้าอันดับที่4แล้วก็สีเหลืองอันดับที่1ค่ะ ก็จะได้ถ้าคะแนนมากที่สุดเป็นอันดับที่1สีแดงอันดับที่3สีฟ้าอันดับที่4สีเขียวอันดับที่2สีเหลืองอันดับที่1ถ้าคะแนนน้อยที่สุดเป็นอันดับ1ล่ะคะคะแนนน้อยที่สุดเป็นอันดับ1น้อยที่สุดเป็นอันดับ1ก็จะเป็นสีฟ้าอันดับที่1สีแดงอันดับที่2สีเขียวอันดับที่3แล้วก็สีเหลืองอันดับที่4นะคะสีฟ้าอันดับที่1สีแดงอันดับที่2สีเขียวอันดับที่3สีเหลืองอันดับที่4สีแดงอันดับที่2ค่ะ สีเขียวอันดับที่3สีฟ้าอันดับที่1แล้วก็สีเหลืองอันดับที่4นะคะ ถ้าคะแนนน้อยที่สุดเป็นอันดับที่1สีแดงอันดับที่2สีฟ้าอันดับที่1สีเขียวอันดับที่3สีเหลืองอันดับที่4อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน้า 13